โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 2 20 in 1นะฮะ คราวนี้ก็พบกับผม Magic Fluke กับตอนนี้เป็นตอนที่แบบใช้สูตรนะฮะ ก็เป็นการเสกอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ซึ่งแบบมีประโยชน์มากนะฮะ แต่ว่าการใช้สูตรนี้มันก็ไม่ดีไปหลายๆอย่างนะฮะ มันเล่นแล้วไม่สนุกนะฮะ โอเค เริ่มจากตอนแรกนะฮะ เราจะเสก เริ่มจากเสก MP3 ก่อนแล้วกันนะฮะ เราใช้สูตรนี้นะฮะ สูตรครอบจักรวาลนะฮะ BOLTRTTSTINGCHEATS เอาไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ เราใช้ปุ๊บใช่ไหม เราสามารถกด Shift นะ SHIFT กด Shift ปุ๊บสำหรับคนที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ กด Shift แล้วก็อื่นๆ อ่าน มันจะมีคำว่า Give MP3 Player นะฮะ คลิกเข้าไป แล้ว MP3 ก็จะอยู่ในนี้ของเรานะฮะ นี่ปกติคนนี้มีใช่ไหมฮะ พอเรากด Shift ไปนะฮะ เดี๋ยวนะ Shift แล้วก็อื่นๆ แล้วก็ Give MP3 นะฮะ ก็จะเจอเครื่องเล่น มีนี่มาฮะ แล้วนอกจาก MP3 ก็มีโทรศัพท์นะฮะ at the อันนี้ society มั้ง ไม่ใช่ ไอผิด อ๋อ Give เนี่ย telephone โอเค เราก็จะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองนะฮะ แล้วก็เหลืออันนึงเนาะเกมใช่ไหม เกมนี้อันไหนเนี่ย นี่ไง Give Handheld Game นะฮะ นี่เราก็จะมีอยู่3อย่างนะฮะ พอเราคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ เราก็ยังเสกได้อีกนะฮะ เสกได้เรื่อยๆนะฮะ นี่เว้ย ไม่ใช่ ถ้าเราคลิกอีกมันจะหายเนาะ ใช่ละ เพราะฉะนั้นเราก็เอาออกมานะฮะ แล้วก็คลิกอีกอันนึง ปุ๊บ มันก็จะปรากฏอีกนะฮะ นี่ ง่ายๆ ก็สามารถให้ของขวัญคนอื่นได้นะ อย่างเช่น ให้ของขวัญลูกตัวเองอย่างเงี้ย ให้นะ อย่างเงี้ย เอาไปเล่น โอเค
Et toi?
มี telephone มี MP3 แล้วก็เกม จากนั้นเรามาลองหุ่นยนต์มั่งนะฮะ ปกติแล้วหุ่นยนต์เนี่ย เราจะสร้างโดยแบบอะไรอะไปที่งานอดิเรกนะฮะ แล้วก็เบตเตอร์เลตอันสุดท้ายเนี่ยฮะ นี่ อันนี้คือเครื่องสร้างหุ่นยนต์นะฮะ ซึ่งต้องการคนที่มีตารางวัลนี่ฮะ การทำหุ่นยนต์เป็นสีทองนะฮะ ถึงจะสร้าง หุ่นยนต์นี้ได้นะผมหุ่นยนต์ผู้รับใช้ต้องใช้เงินจำนวน 3,000 บาท แต่ว่าเราสามารถเสกได้นะฮะ กดที่ชิปซ้ายชิปขวาก็ได้นะฮะ คลิกเข้าไปที่ตัวเราอื่นๆ หาคำว่า spawn นะฮะ spawn แล้วก็อื่นๆ แล้วก็ new servo นะฮะ new servo สักอย่างหนึ่งนะฮะ เอาไป คลิกปุ๊บ เราก็จะมี นะฮะ อะไรเนี่ย หุ่นยนต์เรามานะฮะ เราก็เปิดเป็นเพศชาย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตั้งชื่ออีก หุ่นยนต์อะหุ่นยนต์อะ robot เหรอ robot โรบิทก็ได้อะ ง่ายๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรบิทนะฮะ โอเค นอกจากเสกหุ่นยนต์แล้วมันจะมีเสก เสกหุ่นยนต์เสร็จแล้วก็ เสก วูดู นี่ มันดียังไงล่ะ ลองคลิกเข้ามาใส่ในตัวเข้ามาใส่ในสินค้าเราก่อนนะฮะ เนี่ย เข้ามาใส่ปุ๊บปุ๊บ จากนั้นเราก็คลิกที่หุ่นยนต์นะฮะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับหุ่นยนต์ก็ มีแค่นี้นะฮะ แต่เราสามารถทำให้เขา เป็นเพื่อนสนิทได้โดยการไปที่วูดูนะฮะ แล้วคลิกมิตรภาพนี้ เขาก็จะเป็นเพื่อนเรานะฮะ เขาว่ามีคนบอกว่า วูดูนี้ใช้ได้แค่2ครั้งนะฮะ ไม่สามารถใช้กับใช้ได้ด้วย อ๋อ ไปอ้วกซะงั้น ช่างเหอะช่างเหอะใช้ครั้งเดียวก็พอแล้วมั้ง วาย วาย โอเค ก็อย่างที่เห็นนะ ก็ศึกษาวิธีการใช้วูดูเอาเองนะฮะ วายวูดู อันหนึ่งฮะ อันหนึ่ง ต้องข้ามเทียนทราชา ตอบนะฮะ อ๋อหวัดดี โอเค ผิด โอเค ก็ต่อไป อันนี้คือทุกคนอยากได้มากๆแน่เลย ก็คือ ไปที่สปานะฮะ อื่นๆ อื่นๆ แล้วจะมีคำว่า Genius Lab นะฮะ แปลว่า อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะหรอ ทุกคนคงรู้ใช่ไหมฮะ ถูตะเกียง โอเค ฉันคือจินนี่นะฮะ โอเค และ เราก็สามารถขอพรได้นะ เราสามารถเสกได้เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ คลิกที่ชิปแล้วก็กดที่เรานะฮะ สปาอื่นๆ แล้วก็แปะออกมานะฮะ อื่นๆ แล้วก็แปะออกมานะฮะ นี่ มันก็จะมีหลายๆอันนะฮะ เก็บใส่ เก็บใส่ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันถุนนี้ใช้งานอยู่ เหลือสองวัตถุนี้ โอเค โอเค เราก็สามารถขอพรได้หลายๆอย่างนะฮะ ต่อไป ก็คืออะไรนะ บ่อขอพรนะฮะ washing wall washing well นะ หลายคนคงรู้จักไอ้นี่นะฮะ washing well เนี่ย ได้มาจากอะไรหลายๆ เอ๊ะ อะไรนะ จำไม่ได้ละ แต่ช่างเถอะ ก็ว่าถือว่าดีมากแล้วกัน เอาพูดอนาคตออกไป นี่ ลาลา อธิษฐานนะ ขอ ความรักแล้วกัน
Oh, je vais
ผู้ชาย
Alontois.
มีใครโผล่มาไหม
Da,
ใครอะ
Samodas.
จุดแรกเราไปแล้ว <laughs> ไม่ให้อ่ะ
Oh. Oh,
โอเค ก็
Never. Oh.
โอเค ก็สามารถขอพรได้วันละ1ครั้งเนาะ ใช่ละ เราได้คนนี้มาเป็นแฟนแล้วนะฮะ ก็คือปณิธานเราของเราเป็นคนเจ้าชู้นะฮะ ต้องมีคนรักประมาณสัก20คนในเวลาเดียวกัน ก็คือเราต้องมีคนรัก ตรงเนี้ย20คนนะฮะ เขาถึงจะแบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ แล้วก็มีความสุขไปตลอดชีวิตประมาณนี้ โอเค <laughs> ไอ้ตลกแค่เราเสกได้แค่นี้นะฮะ 1ก็คือ MP3 MP3 Track แล้วก็เกมแล้วก็โทรศัพท์ จากนั้นก็มีจินนี่ แล้วก็โรบัตนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว คนนี้ก็คือ ถ้าไปดู ต้องไปดูที่การ make NPC นะฮะ make NPC นะฮะ มันจะมีวิธีการทำมีวิธีการเอาไอ้นี่มานะฮะ ไปดูเอาแล้วกันนะฮะ อันนี้ต้องใส่อะไรดีๆกัน นี่ หนึ่ง สอง ไป สาม ช่างมัน แล้วก็เอามาใส่นะ เดี๋ยว เอ้ยวางก็ไม่ได้อีก เออหือ ไม่ต้อง วางไม่ได้ใช่ไหม โอเค มีนี้ ไปข้างๆดีกว่า มี MP3 เฮ้ย ก็เกมมือ แล้วก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง หุ่นยนต์ตัวหนึ่งใช่ไหม มีการเสกจินนี่ การเสกอันนี้ โอเค เราเสกได้6อย่างนะฮะ เท่าที่เห็นก็คือ หุ่นยนต์ผู้รับใช้ อ่ะฮะ โอเค โอเค โพสท่า ภูมิใจเสนอ
Ta-ta.
โอเค เดี๋ยว แมวเหมียว มาใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ แชะ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย เออเลอร์แล้ว อย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะฮะ เนาะ อย่ามันสิ้นระวัด ลา ลืมไปครับว่าเราเสกได้อยู่9อย่างนะฮะ ก็คือ วูดูนั่นเอง โอเค ถ่ายใหม่ โพสท่าดิ กอดอกแล้วกัน หันมาทางนี้สิ โอ้ย มา ถ่ายรูปนะฮะ เอานี้ออกไปเดี๋ยวมีคนว่า โอเค ถ่ายรูป แชะ โอเค ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะ อ๋อ ผมกด S11 นั่นเอง มิน่าล่ะ มันก็เลยแปลกไป ขอบคุณที่รับชมนะฮะ <laughs>